พิจารณาเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ส่วนเรื่องของเวทนานั้น ข้าพเจ้าติดอยู่นานมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสไว้ว่า แม้แต่เวทนาก็ไม่ใช่เรา ข้าพเจ้ามาพิจารณาดูอย่างไรอย่างไร จิตก็ไม่ยอมรับ เนื่องจากเวลาทำสมาธิ ความปวดความเมื่อยที่เกิดขึ้นนั้น เราเป็นผู้ปวดเมื่อยทุกครั้งไป ไม่สามารถแยกเวทนาออกจากเราได้ เพราะความรู้สึกในขณะนั้น เวทนาเป็นเรา เราเป็นเวทนา รู้สึกว่าเป็นเนื้อเดียวกันหมด แต่ต่อมาวันหนึ่ง ขณะที่จิตกำลังสงสัยอยู่ พิจารณาใคร่ครวญวกไปวนมาอยู่หลายรอบ เพื่อหาความจริงว่าเวทนาเป็นเราหรือไม่ ขณะนั้นเอง คล้ายกับเกิดนิมิตขึ้นในจิต เห็นเวทนาได้ลอยออกจากจิตของข้าพเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง เวทนานี้ขาดออกจากจิตโดยสิ้นเชิง รู้สึกชัดเจนมาก เหมือนเราเอามีดไปฟันต้นกล้วยขาดกระเด็นออกจากกัน เวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนา เวทนานั้นไม่รู้ว่าตนเองเป็นเวทนา เพราะเวทนาไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจ เวทนาจึงเป็นเพียงขันธ์ขันธ์หนึ่งปรากฏขึ้นมา เป็นคนละส่วนกันกับธาตุรู้หรือจิต หรือกล่าวได้ว่า อาการนั้นไม่ใช่อาการของเจ็บ แต่มันเป็นอาการของสิ่งหนึ่ง คำว่าเจ็บ เราไปใส่ชื่อให้เขาเองว่ามันเจ็บ จริงๆเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ ความเจ็บความปวดมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง หากเราไม่เอามาเป็นเราสักอย่าง เวทนาก็ไม่ใช่เรา คือไม่ใช่ความรู้สึก ไม่ใช่ธาตุรู้หรือจิต เหมือนเรานั่งดูหนัง เวทนาเหมือนหนังที่เรานั่งดู ธาตุรู้หรือจิตเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นเฉยๆ แต่ไม่ได้เป็นผู้เจ็บ จิตไม่ได้เป็นผู้เจ็บ เมื่อจิตไม่ใช่ผู้เจ็บ มันก็เลยไม่เจ็บ เอาเจ็บมาจากไหน เราไปบอกเองว่ามันเจ็บ ไปให้สัญญาจำได้ว่าเวลานี้เราเจ็บ จริงๆแล้วเราไม่ได้เจ็บเลย แต่อาการมันเป็นอย่างนั้น เหมือนว่าเราเป็นกระจก ถ้ารู้หรือจิตนี้เป็นกระจก เวลาเวทนาเกิดขึ้น กระจกกับเวทนามันคนละอัน มันไม่เกี่ยวข้องกับกระจกเลย ฉะนั้นผู้เห็นคือเราหรือกระจกจะไปเจ็บได้อย่างไร ธาตุรู้หรือจิตก็เป็นเพียงผู้เห็น แต่ไม่ใช่ผู้เจ็บ หากจะเปรียบเวทนาเหมือนเม็ดพริกขี้หนู เม็ดพริกขี้หนูไม่รู้เลยว่าตนเองเผ็ด เพราะไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจ และไม่มีเจตนาที่จะทำให้ใครเผ็ด เปรียบเหมือนความเจ็บความปวดที่ไม่มีชีวิตจิตใจเช่นเดียวกัน จึงไม่สามารถทำให้ใครเจ็บปวดได้ แล้วอะไรเป็นผู้เจ็บปวด ในเมื่อเวทนาความเจ็บ เนื้อหนังเอ็นกระดูกไม่มีความรู้สึกว่าตนเองเจ็บปวดเลย ทั้งยังไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีแก่นสารใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงสิ่งเกิดเกิดดับดับเท่านั้น ส่วนธาตุรู้หรือจิตก็เป็นผู้รู้เฉยๆ หากไม่เข้าใจความจริงนี้ ความเจ็บความปวดนั้นก็จะเป็นเรา คือเราเจ็บ โดยไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แต่หากเข้าใจความจริงนี้แล้ว เนื้อหนังเอ็นกระดูกก็เป็นความจริงอันหนึ่ง อาการเจ็บก็เป็นอาการและความจริงอันหนึ่ง และธาตุรู้หรือจิตก็เป็นผู้รู้ซึ่งเป็นความจริงอีกอันหนึ่งเช่นกัน ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่า ความเจ็บความปวดเป็นเราเป็นของเราแต่อย่างใด เรื่องของสัญญาการจำได้หมายรู้ก็ไม่แตกต่างจากเวทนา เพราะสัญญาเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจเหมือนกัน เป็นของตาย คือเกิดเกิดดับดับด้วยกันทั้งสิ้น มีความจริงของตนเป็นเช่นนี้ แล้วจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกัน วันนี้ยังจำได้ดี พอวันรุ่งขึ้นก็ลืมเสียแล้ว สิ่งที่ติดตาติดใจก็คงจำได้นานหน่อย ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ติดใจก็ดับเร็วลืมเร็ว ไม่เที่ยงไม่แน่นอน มีการผันแปรอยู่เสมอ ดังนั้นสัญญาจึงไม่ใช่เราเหมือนกับเวทนานั่นเอง ส่วนเรื่องของสังขาร ความคิดความปรุงแต่ง ก็เป็นอาการและความจริงของตนอีกอันหนึ่งเช่นกัน คือคิดแล้วก็ดับไป ปรุงแล้วก็ดับไป บางครั้งไม่ได้ตั้งใจคิดแต่ความคิดก็ลอยขึ้นมาเอง บางครั้งไม่มีเจตนาที่จะว่ากล่าวใคร แต่ความคิดก็เกิดขึ้นมาให้เราเป็นทุกข์จนได้ เช่นบางครั้งคิดไปตำหนิครูบาอาจารย์อย่างรุนแรง แม้จะบังคับไม่ให้คิด แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะสังขารการปรุงแต่งนี้ได้ ทั้งๆที่กลัวบาป กลัวตกนรก เพราะไปว่ากล่าวครูบาอาจารย์โดยที่ท่านไม่ได้ผิดอะไร ยิ่งบังคับก็ดูเหมือนยิ่งยุให้ความคิดเหล่านั้นเกิดขึ้นเป็นทวีคูณ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสสำหรับข้าพเจ้า ในที่สุด ข้าพเจ้าได้นำปัญหานี้ไปถามครูบาอาจารย์ ซึ่งท่านได้แก้ปัญหาให้กับข้าพเจ้าได้เป็นอย่างดี โดยตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกโยม เพียงแต่โยมอย่าไปคิดว่าสังขารความคิดเป็นโยมก็แล้วกัน ความรู้สึกของข้าพเจ้าในขณะนั้น เหมือนยกภูเขาออกจากอก โล่งไปทั้งหมด เข้าใจได้ในทันทีว่า สังขารความคิดมีอาการและความจริงเช่นนี้ บังคับไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งถูกรู้ เป็นคนละอันกับจิต เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นไตรลักษณ์อยู่อย่างนั้น ท้ายสุดสำหรับเรื่องของวิญญาณ ก็เป็นไปในทำนองเดียวกัน เช่น เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรส กายได้รับการสัมผัส ใจสัมผัสอารมณ์ เมื่อมีการกระทบกันทางอายตนะทั้งหก ดังกล่าวข้างต้น อาการของวิญญาณก็จะรับทราบของอาการกระทบนั้นเป็นครั้งครั้ง เป็นเรื่องๆไป การกระทบครั้งหนึ่งรับทราบครั้งหนึ่ง แล้วก็ดับไป รับทราบแล้วดับ รับทราบแล้วดับ ไม่ใช่ธาตุรู้หรือจิต เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้เช่นเดียวกัน จึงสรุปได้ว่า ขันธ์ห้าทั้งหมดมิใช่เรา มิใช่ของเรา เป็นเพียงอาการของจิต มีธรรมชาติเป็นไตรลักษณ์ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ และเราเป็นผู้รู้สิ่งเหล่านี้เท่านั้น